เอออุ้ย
เดี๋ยวนี้เขาดูกันแบบนี้แล้วครับไม่มีใครดูหนังสือแบบสมัยตาแล้ว
อ๋อเหรอเออ
แล้วพวกนี้นะพอไลฟ์ไปสักพักเนี่ยเราเชียร์ไปมากๆแต่เขาก็ถอนนู่นถอนนี่เองแหละ
เหรองั้นกดไลค์เยอะๆเลย <laughs> เอาเอากดไปกดไปกดไป
อัดนมมันก็อยากจะถอดเสื้อผ้าละ
มีแบบเร็วกว่านี้ไหม ตาแก่แล้ว เรานานๆตาเบื่อ
สวสมัยเนี้ยใจร้อนจริงเดี๋ยวผมจัดให้ครับตา เนี่ยตาอันเนี้ยเด็ด
ว่าไงจ๊ะ ก็กำลังทำของว่างให้ตากับหลานอยู่อะจ้าทำไมหรอ ลดแลกแจกแถมอีกแล้วเหรอแก เพจอะไรอะ เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เพจไหนนะแก แป๊บนึงนะแก ฉันยังเข้าเฟซไม่ได้เลยอะ
โอ้ยชักช้า
เน็ตที่บ้านฉันอืด
เร็วๆแก
อ๋อยหมุนอยู่นั่นแหละแป๊บนึงนะ
ใกล้จะเต็มแล้ว เร็วๆเลยแก เร็วๆใกล้จะเต็มแล้ว
ว้ายตายแล้ว
ไอ้อะไร เกิดอะไรขึ้น เอาไม่เอาแก บอกมาเลย เร็วๆ สรุปจะเอายังไง เอาไม่เอาเนี่ย เร็ว
แก ซี เอฟ ให้ฉันเลย ราคาถูกๆอย่างเงี้ยหาไม่ได้แล้ว เดี๋ยวฉันโอนตังค์ให้ ซี เอฟ เลย
โอเค โอเค
ยังไงฝากกดติดตามนะคะ ฝากแชร์ไลฟ์ให้ด้วยนะคะ
นิว ทำไมมือถือแม่เข้าเฟซไม่ได้ฮะ
เรื่องครีมกับอาหารเสริมอีกแล้วเหรอแม่ คือผมเตือนแม่หลายครั้งนะครับว่าให้เช็คดูดีๆว่ามีอย.หรือเปล่าว่ามันปลอดภัยไหมไม่ใช่เห็นราคาถูกก็ ซี เอฟ ไปเลยข่าวก็มีให้ดูตั้งเยอะแยะแล้วอีกอย่างเขาลงรายละเอียดข้างหลังอะแม่ก็ควรอ่านให้ครบนะครับไม่ใช่เห็นเขาลงราคาแล้วก็ไปถามเขาอีกว่าราคาเท่าไหร่ ผมไม่อยากเห็นแม่เป็นมนุษย์ป้าออนไลน์นะครับ
ก็นี่ไง เห็นของถูกไปไม่ได้ ตั้งแต่เล็กจนโต จนต้องให้ลูกมาอบรมแล้วนะเนี่ย
แหมแหมพ่อไม่ต้องเลยทีลาคุณพ่อล่ะสวัสดีวันจันทร์อังคารจนเขาบล็อกไปกี่คนแล้วล่ะไม่ใช่เพราะว่าเชื่อไอ้พวกเพจที่แบบ ไม่น่าเชื่อแบบกินแล้วอมตะทำไอ้นั่นทำไอ้นี่แล้วจะปึงปังจนหนูต้องให้เจ้านิวเนี่ยมาแนะนำพ่อไง ว่าจะเช็คข้อมูลเช็คข่าวสารได้ยังไงแล้วนี่ยังไงเช็คไปเช็คมาเนี่ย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 มาดูสาวๆพวกนี้ได้ไงเนี่ย
เออแม่เดี๋ยวก่อนนะแม่ คือนิวกับตาเรียนรู้กันไปหลายเรื่องแล้วแต่แม่ดันเข้ามาเรื่องนี้พอดีไง
อืม พ่อก็รู้ ว่าไอ้เรื่องแบบนี้มันก็ไม่ดีแต่สิ่งที่จำเป็นเลยนะ คือความเป็นสุภาพบุรุษ ในฐานะลูกผู้ชาย ต้องมีนะนิว การให้เกียรติหญิงเพศแม่ของเรา การเคารพในศักดิ์ศรีของเขาและเรา และที่สำคัญ อย่าไปหมกมุ่นเรื่องนี้มากนัก จะไม่เสียการเรียน และสิวเยอะๆด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณพ่อ ไอ้เรื่องหมกมุ่นแล้วสิวเยอะเนี่ยไปได้มาจากเพจไหนเนี่ย
โอ้ย เรื่องเนี้ยพ่อได้ยินมาตั้งแต่สมัยยังไม่มีอินเทอร์เน็ตโน้น <laughs>